โอ้ยบ่ายๆจักหน่อยแดดสิอ่อนๆแน่ล่ะโอ้ยเหลียวไปผู้สาวก็สิงามกว่าเก่าเว้ยโอ้ยามมื้อแลงนี่โอ้ยแดดถึกแหน่จักหน่อยปะคักอยู่เว้ยเออเฮ็ดจั่งใดวะในใจพ่อใหญ่แสงนี่โอ้บ่มีหยัง เออสร้างมาเกิดมาคิดแล้วก็คือจั่งเฒ่าไวแท้กูนี่ฮึโอ้ยถ้ารุ่นราวคราวเดียวกันนี่โอ้ยจีบเลยล่ะบ่ได้ผู้หนึ่งก็ต้องได้ผู้หนึ่งแหละอยู่หั่นสามคนโอ้ยากนำหัวใจยากนำหัวใจคิดมักคนอยู่บ่เซามันเป็นจั่งใดวะยังบ่ทันเฒ่าเอ้า
พี่ไอ้ มันต้มเอียงกว่าเดียวนี่
โอ้ยกะจมเรื่องเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแน่อิหยังอีกบัดนี้
จ่ายมาจ่ายมา
โอ้
1,500นะที่บอกกันไว้น่ะเจ้าสิแบ่งเครื่องข่อยกับมันอยู่บ่หรือใส่บอกเอื้อย
โว้ยก็บ่แหละเนาะเออจ่ายก็จังสิจ่ายนี่ล่ะจ่ายก็จังสิจ่ายนี่ล่ะเฮ้ยเจ้าก็ได้มาฮอดก็สิเอาโลดเนาะ
จ่ายมาจ่ายมา คักเนาะเจ้านี่อันนั้นบ่ทันได้แล้วสิมาต่อใส่ซุมคนงานอีกบ่เจ้านี่
เฮ้ย เออเฮ็ดจั่งใดล่ะ
เล่งผู้ใดเลยยายเจ้าเล่งผู้ใดล่ะสามคนนั่น
โอ้ยแล้ว
ข่อยว่าบ่สู้เอื้อยก็จักคนพี่อ้ายหึ
โอ้ยเอื้อยเจ้าหันหน้ามายามใดว่ามันลมหกกุด
ลมหัวกุดเราสิพัดเจ้าไปหั่นนะ
เฮ้อสิพัดไปจั่งใดเดี๋ยวนี้
เอาก็ว่าเราเป็นลมหัวกุดเนาะ
โอ้ยลมหกกุดตัวมายามใดก็มีแต่จมกับจมกับด่า
โอ้ยเจ้าระวังเด้อมื้อนี้เกี่ยวเขาแล้วนั่น
เกี่ยวเขาแล้วแล้วสิเฮ็ดหยังโอ้เราสิมาจ่ายเงิน
อ้าว เว้ย
โอ้ยเจ้าอย่าให้มาเด้นะเกียรติเจ้าอย่าให้มาเด้ข้อยจ้างเจ้าเลยได้1,000นั่น
เอาสิไปห้ามได้บ่พี่ไอ้
โอ้ก็ห้ามไว้ตัวอันค่าจ้างข้อยจ้างเจ้านี่ข้อยจ้างไว้ให้เจ้านั่นไปเว้ากับเมียนั่นข้อยนั่นว่าให้เราเอาเงินมาจ้างให้เจ้าเอามาให้ข้อยนี่เป็นผู้จ่ายเงินน่ะนะ
เอาห้ามจังไดก็บ่อยู่พี่อ้ายจังไดเอ่ยก็มามื้อนี้เจ้าเตรียมเคลียร์เลย
เอาตายบาดโอ้ยบาดนั้นจังจะได้เงินค่าจ้างอยู่
มันคนละกรณีคนละเขตกันพี่อ้ายเจ้าจะเว้าข่อยไปเคลียร์สองอันนี้บ่ให้บอกเอื้อยเจ้าน่ะมีสองเด้งแล้วพี่อ้ายเจ้าสิว่าจังไดอีคาราโอเกะกับอีนี่เจ้าสอบจังได
เฮ้ยเนาะคันเจ้าบ่เว้าแล้วก็แล้วเออจ่ายก็จ่ายซั่นน่ะ
เออคันเรามาเนี่ยเจ้าต้องเตรียมให้ดีๆอีทางนี่ข่อยก็สิบ่ปอกบ่ปากบ่เว้า
อืม
แต่ว่า ข่อยบ่รับปากเด้ออันอีคาราโอเกะหั่น
เอา
เอ้า
ก็รับมันหมดตัวเนาะเจ้าก็ได้
โอ้ข่อยเนี่ยบ่มีปัญหาอยู่แล้วบักเล็กนะพี่ไอ้
เอาบักเล็กมันสิเฮ็ดหยัง
เอ้าก็มันก็รู้นำเนาะเฮ็ดได้ซั่น อันเกี่ยวข้าวนี่บ่ยากดอกข่อย
มันรู้
ปิดปาก
มันรู้นิสัยพ่อมันมันบ่ไปเว้าให้แม่มันฟังดอกมันก็ย้านแม่มันฆ่าพ่อมันอยู่
แม่นบ่
เออบักเล็กมันโอ้ยมันฮักพ่อมันคือสิตาย
แต่ว่ามื้อนี้หั่นก่อนข่อยสิออกมานี่พี่อ้าย
อืม
ข่อยเห็นมันคุยกับแม่มันเด้อ
ว่า
เออปุ๊บปุ๊บกลัวๆถามกันอยู่ว่าอั่นแม่ได้หยังไปสู่คนงานกินละฮื้อสั่นมันเว้าอยู่เด้
มันสิไปบอกแม่มันอีหลีบ่
เฮ้ยบ่รู้นำเด้อ แต่ว่าจังไดก็อย่า
แม่
ข่อยต้องได้กับเจ้ามื้อนี้ 2,500 เด้พี่อ้าย
เอาคือจะเอาไปหลายแต่คือว่า1,500นึง
เอานี่เด้1,000อะแม่
เอาอันนี้ก็สิเอาอีกซะบ่เดี๋ยวนี้
อ้าวหรือเจ้าจะให้เรื่องแดงบ่
เอา ก็บ่แล้วเนาะ มันก็มีจำกัดเนาะเงินก็ได้ก็ถ้าเจ้าไปแล้วก็สิเอาเงินใส่ละมาจ่ายคนงานน่ะมันก็บ่พอตัวมันมีเท่านั้น
เอา เจ้าเว้าแล้วต้องเป็นคำเว้าเด้อันนั้น1,500 1,500ต้องได้อยู่แล้วอันนี้อีก1,000เป็น 2,500 แล้วเจ้าต้องเตรียมไว้จะจ่ายค่าคนงานซุมนี้อีกพร้อม
อืม
ข่อยมาบอกนี่ในฐานะที่ญาติเจ้านี่คิดบ่ทันพี่เอื้อยข่อย เราคิดมาไว้เป๊ะแล้วเด้อ ข่อยบอกเจ้าเป็นในๆเด้อ
อืม
พี่อ้าย
อืม
อันเงิน 2,500 นี่ กับเอื้อยข่อยไม่ได้ยินเรื่องเบิดนี่เจ้าเสียจังได
อืม
ข้อขาดคักๆนะเจ้า ข่อยอยู่นี่ข่อยยังรับประกันให้ได้เอื้อยข่อยหั่น เจ้าสิแพงไว้แต่เขาบ่เงินหั่น
โอ้ยก็บ่แพงไว้ให้เขาล่ะ ก็สิให้อยู่แต่ว่าตอนนี้มันข่อยเอามาไว้จำกัดไว้จะให้เขา เจ้าก็จะฟ้าวหลายแม่เว้ยเห็นว่าก็ได้
จำกัดให้เขาให้ข่อยได้ซะนะ
เอาไว้เจ้าข่อยก็สิให้อยู่ โอ้ย
บ่ได้เด้พี่อ้ายบ่ได้เจ้าต้องเอาไม้ข่อยก่อน
เออเออให้ก็ให้
เออ
หั่นผู้ใดมาซั่น
แม่นหยังแม่นหยังกันแม่นหยังกันให้อิหยังกัน
นั่นดิ ข่อยว่าแล้วเอื้อยเจ้ามา
ฮะ
โอ้ยบ่มีหยังดอกเอี้ยอันพอดีเว้าเรื่องกัน
เออ เถียงกันเรื่องค่าคนงานนี่ล่ะ
เออ
เออ
เขาเกี่ยวแล้วบ่แม่นบ่มื้อนี้
เออเขาสิแล้วมื้อนี้ล่ะ
เออ
เออเอาเจ้ามาจัง
เอา ก็ว่าเกี่ยวแล้วมื้อนี้เขาก็สิออกมาจ่ายเงินคนงานตัวเนาะ
เอ้าเจ้าคือบ่ให้ น้าเกดเอามา
โอ้ย หน้าเจ้าของเขาเจ้าของสิก็เป็นภาระนาเกียรติจังไดเจ้า
เออ
เอ้า
ก็ได้
แต่เก่าเจ้าก็คือบ่ออกมาผัดสลดสะเลดออกมาจังไดมื้อนี้
โอ้ย
โอ้ มื้อเขาแล้วคักๆเนาะก็สิบ่เขามาเบิ่งบ่
พี่อ้ายกะ
โอ้ยข่อยก็เบิ่งได้อยู่เห็นว่าก็ได้ ฝากน้าเกดมาให้ข่อยจ่ายก็ได้ซ้ำเงินน่ะเนาะ
แม่นอยู่ดอกเอื้อยกะ
อืม
เออ มันจักมื้อล่ะข้อยสิมาถามมันตั่วเนาะ
โอ้ยมันก็3
เออ
มื้อหนึ่ง
3 มื้อมื้อละจักร้อยจ้าง
เออเขา เอ้ยข่อยจ้างเขามื้อละ300
เออ
เออ
บ่เป็นหยังดอกเอี้ยอันนี้เดี๋ยวมันเขาบอกอยู่ว่าเดี๋ยวมันมื้ออื่นเขาจังสิพากันคิดเงินดอกบัดหามื้อนี้มันค่ำแล้วเขาว่านั่น
อืม อืมอืมอืม
มื้ออื่นเขาจั่งสิมาเอา
เออ
อืม
เออก็ว่าจั่งซั้นแหน่
แน่ก็จั่งซั้นแหล้วเจ้าก็ออกมาเออมันก็ได้เบิ่งอยู่ดอกก็ส่ำนี้ล่ะเขาเกี่ยวแล้วแล้วเนาะเฮ็ดจั่งใด เอาจั่งใดล่ะเจ้าสิมาจั่งใดเดี๋ยวนี้
เอ้าคันเขาบ่เอามื้อนี้ก็สิได้เขาเมือคือเก่านั่นตั่ว
เอาเจ้าก็เอาฝากไว้ให้ข่อยนี่ก็ได้ตั่ว
บ่มื้ออื่นข้อยจั่งสิออกมาใหม่ดอก
เออ
เออ เด้เออมื้ออื่นเราจังสิออกมาใหม่เอาซั่นน่ะเอื้อยอันเจ้ากินข้าวมาแล้วบ่ซั่นน่ะ
เออ
ฮ้วยบ่แหล้วซุได้หยังกิน
โอ้ยอัน ข่อยอ้อมมันหมักหอยไว้อยู่หั่น กับตำแจ่วอันของเจ้ามากหั่นล่ะเอื้อย
เออๆๆก็คักแล้วอ่อมหอยเนาะ
อืมก็กินข้าวนำกันซะก่อนจั่งเมือก็ได้
ต้มหน่อไม้พร้อม
เออหอยขัวแม่นบ่
แม่น
เออนั่นน่ะแนวมันคัก
เอื้อย
ผักกะแยงอยู่ไร่นานั่นหลายบ่
ห่วยพอได้อยู่ดีเนาะพี่อ้าย
อืมพู้นเดะหม้องเขาเกี่ยวข้าวแฮ่งหลาย
โอ๊ยก็ซั้นข้อยมักกินผักกะแยงข้อยสิไปเก็บมาใส่อ่อมหอยเด้อ
โอ้ซั่นบ่
อืม
มื้ออื่นแม่นบ่เขาจั่งสิเอาเงินนั่น
แม่นเอื้อยมื้ออื่น
เออมื้ออื่นจั่งเขาจั่งสิเอาเงิน
เออก็ซั้น
แต่ว่าข่อยคุยกันว่าเกดอยู่นี่คันเจ้าบ่ออกมาก็ ให้ตะเกดเอามาให้ข่อยก็ได้ข่อยสิจ่ายเขาซั้นนะเรื่องของมัน
บ่ข้อยสิออกมาจ่ายเองดอกบอกเขาโลด
โอ้ซั่นบ่เอื้อยเออ
เออ สลาไปเก็บผักกะแยงก่อน
เออเอาซั่น
เออๆไป ซั้นแหล้วนะเกดข่อย
เฮ็ดแนวล่ะบัดนี้พี่อ้าย
จักแหล้ว เจ้าสิเอาเงินนำเลามาบ่ได้บ่เจ้าก็เอามาโลดแหล้วเนาะ เอามาให้ข่อยนี่จ่ายแหม
บ่ได้ดิพี่อ้าย จังไดก็ต้องออกมาเราก็เว้าอยู่แล้วเจ้าก็ได้ยินอยู่ตัวเมียเจ้าเป็นคนจังไดเจ้าก็แฮ่งรู้ดีกว่าข่อย
โอ้ยเนาะ
เฮ้ยเจ้าอย่าให้มันเรื่องนี้ถึงข่อยเด้อพี่อ้ายเด้อ ว่าซั่นละตายเลยดิ
เจ้าก็ช่วยข่อยแหน่แหมเงินข่อยก็จ้างเนาะ
คันเอื้อยฮู้นี่ เอ้าสิซอยจังได๋ซั่นน่ะคันมื้ออื่นนี่เนาะคันเรามาปุ๊บนี่เจ้าก็ต้องเคลียร์ทางพี่มันเรียบร้อยตัวพี่อ้าย
ไปเคลียร์ทางพี่ก่อนบ่
ห่วยก็จังซั่นน่ะตัว
โอ้ยมันฟังแหน่ก็ไค
เอ้า เจ้าก็สิไปยากหยังเจ้าก็ไปไล่อันจุ่มที่มันเกินนั่นน่ะ ให้เขาไปก่อน200นั่น
เออบัดหาเรามาจ่ายนั่นเออก็เอา300เนาะ
แม่นโอ้ย
โอ้ยโอ้
เจ้าก็
สมองข่อยไปไสหึ
จังซั่นแล้วล่ะ
นั่นแหล้วเราออกมาข่อยแล้วบ่มีฮอดสมองคิดเลยนี่
เฮ้ยอยากเฮ็ดอีหยังก็เฮ็ดบ่ถูกเฮ้ย อยากเล่นก็เล่นบ่เป็นงึดหลายเบิ่งข่อยทีล่ะ
อืม
บ่จ้างผู้ชายเห็นบ่นั่นน่ะเกี่ยวเขานั่นจังได้ข้ามมาซอยเจ้าอีก
อืม มันก็แม่นอยู่มันก็บ่คือผู้หญิงล่ะเนาะผู้ชายจ้าง
เฮ้ยถามน้องนุ่งมึงได้แม่
เจ้าจ้าง300นึงเขาก็มาหมด ดีบ่ดีบ่ได้จ้างซ้ำก็มาข่อยนี่ติ
เฮ้ย
ไปเว้า300เขาก็บ่อยากมาข่อยให้500เด้หั่นมันยังมา
ฮั่นแล้ว เขาเบิ่งอยู่ที่ค่าลมพี่อ้ายค่าลม
ซ้ำค่าล่มพี่ข่อยแห้งคัก จังซั่นข่อยสิได้สามเมียสี่เมียบ่
อุ้ยคันได้สามเมียสี่เมียนั่นเขาต้องมาฟรีแล้วพี่ไอ้ เจ้าต้อง เอาแบบว่าต้องเกินคะเกินไปเลย300กับ300อันนี้เขายังต้องมี นั่นอีกอยู่เกินอีกตั้ง200เป็น500เป็นไงมันยากนำ200นี่ล่ะนี่
บาดนี้เงินอยู่นำเล่าเจ้าข่อยสิเฮ็ดจังไดบาด
นั่น
เจ้าก็ไปเอามาบ่ได้
ของข่อยก็อย่าลืมเด้อ2,500นั่นน่ะ รวมเบ็ดเสร็จแล้วนี่เจ้าต้องมีเงินถึง จักพันล่ะพี่ไอ้
เดี๋ยวเกือบหมื่นพุ่นแล้ว
แม่มันนี่ว่าที่นี่ มีอยู่เท่าไหร่ล่ะพี่ไอ้มีอยู่เท่าไหร่ล่ะเงินนั่น
นี่อยู่เป็นหมื่นอยู่อยู่นำข่อยแต่ว่าข่อยบ่อยากให้เล่าเนาะ
เอ้า
ก็จะให้เงินเล่าแตกนะแม่เห็นว่าก็ได้
ไปตะเกียบ
หันบักเล็กมา
เฮ็ดหยังนี่ ฮะ
โอ้ยก็ปรึกษากันอยู่นี่ล่ะเรื่องเขาเกี่ยวเขานี่บ่ทันได้เงินมาอยู่มึงไปว่าเอานะแม่มึงมาให้กูแน่
บ่ทันแล้ว
บ่ทันอีหยังอีก
มันเป็นหยังที่สิบ่ทันเด้
เอาแล้วถามข่อยเบิดแล้วแม่
เอา
บักอันนี้แม่
นั่นพี่ไอ้ มึงบอกแม่งเบิดบ่นี่
ข่อยบ่ได้บอกเบิด
บอกว่าจังไหน
บอกว่าอีพ่อจ้าง อันคู่ผัวเมียหั่นคู่ละ300แล้วก็ผู้สาว3คนคนละ500
โอ้ยมองดีละมองมันเสียน่ะบักอันนี้ตายแล้วพี่ไอ้ที่ในบัตรที่นี่ฮะ กูจะเป็นสร้างบักอันนี้ได้ต้องบักนี้เนาะ หลาย มึงเสียวบ่มึงเสียวแบ่งน้ำหนาบ่
เจ้าแก่เด้อเจ้าแก่เด้อเจ้าแก่ข่อยเด้อน่ะเกดเด้อคันจัดเจ้าบ่ได้เด้อเงิน1,500น่ะ
เสนอมาก่อน เสนอมาก่อน นักเกียรติพร้อมอีพ่อเสนอมาข่อยก่อนข่อยเบิ่งหลายเทื่อแล้วนี่หมู่เจ้านี่อุบอิบกัน
บ่ได้อุบอิบล่ะหาเว้าหลาย
ข่อยยังสงสัยข่อยยังข้องใจอยู่เด้อเงิน1,500นั่น
เอา มึงสิให้ อีอันนั้นเบิดบ่ กันหน้าบอกว่าสิแบ่งมึงเด้บักอันนี้
โตบ่เคยเว้าเลยแต่ว่าอย่ามันบินนั่นเงิน1,500นั่น
มึงดูพี่ไอ้ เจ้าเสียจังไหนกับมันเอา
เอาความจริงมา
กูมันยากหัวใจเด้บาด
เอาความจริงมานักเกียรตินั่นล่ะเอาความจริงมา
เอา กับพ่อมึงบอกว่าอันนี้จ้างมือละ200บอกเอ้ยมือละ300ให้เขาเป็น500เอา สิให้หน้านี่ไปเอาเงินนะแม่มึงมาเหมือมือเหนื่อยสิมาแม่มึงสิออกมาเฮ็ดจังไหนเราก็สิออกมา ไปหยังมึงไปบอกอีหยังบักอันนี้
บ่เซยมาก่อนตกปากรับคำซะก่อน
เคลียร์มันแม่พี่ไอ้เจ้าเคลียร์มันแม่
มึงจะเอาหลายปานใดเดี๋ยวนี้
อัน
นักเกียรติ1,500มันวะ นักเกียรติมีส่วนเจ้าเจออีแม่แน่เอาไม่ข่อย500เจ้านั่น
โอ้บักอันนี้แม่มึงกะ
อีพอ500 เอามา
คันกูให้แล้วมึงอีเคลียร์กับพ่อแม่มึงเรียบร้อยบ่
เคลียร์
เคลียร์แบบไหนมึงบอกกูก่อน
รับปากข่อยก่อน
เออเอากูสิให้
โอเคอยู่บ่ละเกตนั่น
เออ คันมึงเฮ็ดได้หั่น
เอออันที่เว้ามานั่น
คันเฮ็ด
บอกจักอย่างดอก
โอ้ยบักห่า
โอ้ย
พี่อ้าย
เว้าให้กูตกใจบักอันนี้แหม
รับปากแล้วเด้อผู้ใหญ่เป็นผู้ใหญ่เด้
นี่ เห็นบ่ล่ะมันบ่รอถามเอาเจ้า
ข่อยบ่รอถามดอกข่อยนี่โอ้ย สมมุติเจ้านั่น มิมเบม
เออ
บ่ข่อยบ่ได้ดอก ว่าแล้วยายถึงที่ข่อยบอกแล้วมื้อนั้นยายข่อยสืบได้
จักซี่ล่ะคำมันฮู้จักมันเป็นจักซี่
ข่อยบอกแล้วว่าอย่าบอกมันอีหยังกับเจ้าหั่นนะ
ข่อยบ่ทันได้เว้าจักความเลยนี่แผนข่อยมาถูกต้องแล้วเดี๋ยวแต่สิเคลียร์กันเอาเด้อ
เออ
เอามาให้ข่อยอีว่า500แล้วเกียรติ500จบ
เออกูสิให้ดอก
ว้า
จักซี่ดอกมันเป็นหยังมันจังมาตอนคุยกันนะเกด
ยังล่ะพี่อ้าย
เฮ็ดจังไดมันสิเอาเงิน
โอ้ยก็สิให้มันตัวได้เว้าละเด้ คันบ่ซั่นมันบอก
ข่อยให้เจ้านั่นแค่ข่อยเว้าเท่านั้นเด้เจ้าจะมาเอาเงินนำข่อยให้มันเด้
เออเดี๋ยวข่อยเคลียร์เองดอกแต่แน่ๆเจ้าต้องไม่ข่อยเลย2,500จบของข่อยก็
เออข่อยสิให้อยู่ดอกเฮ้ยเนาะเอาไปเอามาเงินข่อยเสื่องไว้หลุดสิเหมือน
เบิดตัวก็ยอดอีหยังเดี๋ยวข่อยสิเคลียร์กับมันเอง2,500เจ้ามาเดี๋ยวเรื่องเอื้อยข่อยก็สิเคลียร์นะ
เออไป
เฮ็ดให้มันยากไรเรื่องเจ้าหั่นน่ะย้อนเจ้าผู้เดียวนั่นล่ะ
โอ้ยคันกูบ่เอามาซะก็บ่ได้ยากปานนี้ดอกอันผู้หญิงสองสามคนน่ะก็ได้โอ้ยเนาะแล้วมาให้ยากนำเงินนำคำอยู่ โอ้ย